พอเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วปุ๊บ เฮากะเอาสองตัวเน้นๆเอาสองตัวเน้นๆอยู่ในไลน์เด้อหนูเฮ็ดไว้ให้แล้วล่ะ ผู้ใดอยากได้ ก็ค่อยเข้าไปเอาแต่หน้าไลฟ์สดเนี่ยพอให้วันที่15ใน ปอซื้อไปแล้วนะคะปอซื้อเขาซื้อ lottery นะคะปอซื้อหมดแล้ว อ่ะพิมพ์คำว่าหวยซองนะ ให้ทุกคนตั้งสติเด้อตามพี่ปอตลอดอุ้ยขอบคุณนะคะ เลขเขาดีอยู่ดอกค่ะ ถ้าเลข6หาง ถ้าว่าเยอะไม่ต้องตามนะไม่ต้องตามไม่ต้องตาม นะคะอ่ะเดี๋ยวพิมพ์คำว่าหวยซองให้ปออีกหนึ่งรอบนะคะเดี๋ยวปอเราจะเริ่มเปิดกันมันอาจจะมืดหน่อยนะทุกคน ปอเคยเปิดไฟหลอดนี้แล้วมันก็เห็นปอเลยเองสินะเพราะว่ามันส่องลงมานะคะไฟมันประมาณ4หลอดนะ4หลอดนะ เขาบอกเขา อ่ะพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มา มักซื้อเอาบ่มักผ่าน งวดนี้มีทุกครั้ง จะมี ตัวเน้น สามหางเนาะ จะมีตัวเน้น3หาง แต่งวดนี้มีตัวเน้นแค่2หางปอให้สูตรเดิมแหละพูดง่ายๆนะคะปอให้ทุกคนสูตรเดิมปอลองเปลี่ยนสูตรนะ ปอว่ามันมีโอกาสสูตรเดิมอ่ะปอว่ามันมีโอกาสที่ จะเข้าบนล่างอ่ะนะคะ แต่มันก็ไม่เข้าเนาะแน่นอนมันไม่เข้าเลยมันไม่ใช่เข้าบนล่าง <laughs> มันไม่ใช่ไม่เข้าแค่บนล่างนะมันไม่เข้าเลย <laughs> ติดตามมา5 ปีแล้วขอบคุณนะคะตั้งแต่เป็นบาวเป็นบะแม่ ตั้งแต่เป็นบาวตอนนี้กันยังเป็นบาวอยู่ <laughs> เป็นบาว นะคะอ่ะพิมพ์หวยซองขึ้นมารัวๆรัวๆ311 คนชอบซื้อไม่ชอบผ่าน ใบแนวทางที่ปอให้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อหวยเท่านั้น นะคะอยากซื้ออะไรก็ซื้อ <laughs> อยากไปซื้ออะไรก็ซื้ออยากนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่ เด้ออยาก ตัวเน้นในลิงก์ในไลน์เท่านั้น จะไม่ให้หน้าไหล นะคะเพราะให้แล้วมีดราม่ากัน แล้วก็เบ้านั่นนี่โน่นหนูกับประมาณเนาะหนูประมาณคนเบาว่าง่ายๆสัก นะคะ ถ้าบ่เอาก็คือบ่เอาบ่มากก็คือบ่มากนะ ไม่เจอนานหายไปนานเลย อ้าวแล้ว ไลฟ์สดเลขเด็ดรัฐบาล ปลอมไหม ล่ะคะ มันมีลิงก์เหรอคะคุณแม่ มันไม่มีลิงก์นะ มันมีลิงก์เหรอมันมีคนไปวางลิงก์เหรอคะ อ่ะ พี่มาค้างนะคะ300กว่าคน นะคะวันนี้เป็นวันแรกที่เรา เปิดหวยซองกัน <laughs> อ่ะ มา งวดนี้นะคะ16มิถุนายน เตรียมแคปหน้าจอ16มินะ <laughs> มิถุนายนนะคะ เรา388คนอู้คนดูยังน้อยอยู่เนาะแม่เนาะ อ่ะ มา เตรียมพร้อมแคปหน้าจองวดนี้ค่ะ เด่นที่1แล้วก็0หนูให้สูตรเดิมนะ งวดนี้เด่นที่1ค่ะ แล้วก็0นะคะใครได้มาเหมือนปอบ้างก็ ค้นหาเอาหรือว่าโน่นนี่นั่นเอาไปจับใส่เอานะคะ เลขมงคลนะคะปี2567นะ อ่ะ ตัวที่1นะคะตัวที่1ชุดที่1คือเลข1ตรงใจไหมตรงใจ งวดที่แล้วพอได้9แล้วก็0นะคะ เดี๋ยวหนูใส่ไฟให้อีก นี่เห็นไหมก็จะเห็นพึ่ม พร่ำตัวเน้นในลิงก์เท่านั้นนะคะคุณแม่แม่เด้อทำตามขั้นตอนของแอดมิน แล้วก็ เดี๋ยวจะได้เลขตัวเน้นไป รวมกันทั้งหมดนี่จะ500กว่าคนนะอ่ะชุดที่1แคปหน้าจอค่ะ ชุดที่1แคปหน้าจอนะ นะคะ ชุดที่1แคปหน้าจอ แคปแล้วกดเลข1พอให้แคปไปทีละ step นะคะเดี๋ยวมันจะงง จะ500คนใหม่ ชุดที่2อหย่างเฮ้อ <laughs> ให้ไปลีลาบอแม่ว่าบอหนูก็รอคนอยู่ไม่ใช่อะไร ปอรอคนอยู่ปอไม่ใช่อะไร นะคะ ซื้อไว้แล้วนั่นเลิศไหมล่ะคุณแม่19อ่ะสั1909ใช่ไหมคุณแม่ อ่ะแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอนะแคปไว้เป็นหลักฐานหน่อยนะคะทุกคนเผื่อแบบว่า เลขมันเข้ามันปังเนาะแม่เนาะ เลขมันเข้ามันปังแคปหน้าจอนะแล้วกดเลข1ให้ปอหน่อยเลขมงคลปี2567นะคะงวดประจำวันที่16พฤษภาโอ้16มิถุนายนนะคะ2567ให้เด่นที่1แล้วก็0นะคะจะมี19 10 12 03 05 07ตัวเน้น2คู่ให้จิ้มลิงก์หน้าไลฟ์แล้วไปขอที่แอดมินได้เลยนะคะทำตามขั้นตอนของแอดมิน แล้ว เดี๋ยวแอดมินจะให้ นะคะ ทำตามขั้นตอนของแอดมินตัวแหละอยู่ในนี้แหละ จะให้ตัวเน้น2หางนะคะในแผ่นนี้เราไม่ให้ตัวเน้นนะคะคุณแม่เราไม่ให้ตัวเน้นหน้าไลฟ์ นะคะ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะอย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยเผื่อมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะคะ แคปค่ะ ขอตัวเน้นบอกเลยแจ้งเลยนะคะ ทักเข้าไปที่แอดมินได้เลยค่ะคุณแม่ นะโอเคไหม พึ่งบึ้งอยู่อะไรวุ่นวายจัง นะคะแคป ขอบคุณค่ะชอบซื้อนะ ตัวเน้นนะคะปอให้เลยนะคะตัวเน้นปอให้เลยนะ คะใครอยากได้ก็ทักเข้าไปเอาได้เลยค่ะ นะคะตัวเน้นเนอร์ตัวเน้นเนอร์เนอร์ <laughs> สวัสดีค่ะน้องปอสวัสดีค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้รวยขอให้สวยทุกคนขอให้เลิศเลิศปังๆเรากลับมาสู่ภาวะมืด นะคะกลับกล้องดีกว่า ชื่อ อยู่ไหนล่ะ นี่ ก็คือจึงมักซื้อเอาว่ามักผ่านงวดนี้มาที่0แล้วก็1นะคะสำหรับหวยซอง นะคะ0แล้วก็1ปอซื้อไว้ตัวไหนนะ มักซื้อเอาตัวนี้เดี๋ยวปอให้ในลิงก์นะคะให้เลยนะเดี๋ยวปอจะให้ในลิงก์เลยนะคะคุณแม่อีกรอบแคปไม่ทัน <laughs> นะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีนะคะสุขภาพร่างกายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนโชคดีค่ะขอบคุณค่ะ